โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่า ถ้าคุณครู อยากจะได้ข้อสอบฟรีๆมาใช้เราจะทำยังไงดี นะครับ อย่างของผมเนี้ย จะสอนวิชาฟิสิกส์เนาะ มันมีข้อสอบ ที่จะต้องสอนเรื่องอย่างเช่นงานและพลังงานเนี่ย เราจะ ทำไงดี วิธีง่ายๆครับ เราเข้า quizizz.com เนาะ นะครับ แล้วก็ เห็นปุ่มคำว่า search นะฮะ หรือว่า search quiz and any topic ก็ได้นะครับ เราลอง search ครับ งาน อ่ะ เจอข้อสอบ เอาอะไรดีเนาะ เอาอันแรกเลยครับ ติวเรื่องงานและพลังงาน สมมุตินะฮะ ของคุณครูรามิดานะครับ คลิกเข้าไปดูซิ โอ้โห คุณครูเปิดเป็นสาธารณะ ถ้าสาธารณะเนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะ copy and edit ได้นะครับ ผมก็กด copy เลยครับผม มาสร้างเป็นติวของเรานะฮะ อันนี้ก็เป็นติวเรื่องงานและพลังงาน ซึ่งตรงเนี้ยมาเป็นของเราละนะฮะ ถ้าเรา done สมมติว่าเรากด done quiz นี้ก็จะมาอยู่ใน library ของเราเรียบร้อยครับ วิธีง่ายๆ ง่ายมากๆเลย นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอามาแก้ไขได้เพิ่มเติมได้ เพราะว่าเวลาเราโพสต์ quiz เนี่ยเขาก็จะถามแล้วว่าเราอยากให้เป็น Public ไหม ถ้าเป็น Public ก็คือ visible everyone นะครับ มันคือเราให้ฟรีอะเนาะ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น ทดสอบ งานกำลังพลังงานนะฮะ เป็นฟิสิกส์ เราดูซิมีอย่างอื่นไหม ไม่มีเนาะ เราเป็นฟิสิกส์อย่างเดียวนะฮะ ก็ดูเฉลยดูข้อความถาม เราเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้หมดเลยนะฮะ เปลี่ยนได้หมดเลยอยากได้อะไร ถ้าคิดว่าคำถามนี้ choice เฉลยไม่ถูกก็ จัดไป แต่ถ้าถูกก็ไม่มีปัญหานะฮะ อันนี้ผมก็ถือว่าคุณครูเขาน่าจะเฉลยมาถูกแล้วเนาะ นะครับ เอ๊ะอยากเปลี่ยนรูปภาพเป็นรูปอื่นได้ไหม นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนรูปอื่นดู เฮ้เปลี่ยนเป็นของผมบ้างได้ไหมเนี่ย ลองสมมุตินะ อันนี้สมมุติเปลี่ยนเฉยๆนะฮะ ของเขาเกรด6ก็คือป.6 นะ ผมลอง เอาป.6 จนม.ปลายเลยลองดูนะฮะ ลองเล่นดูนะครับ อันนี้คือลองเปลี่ยนเฉยๆนะฮะ จริงๆรูปผมมันก็ขำๆไปทำเป็นตัวอย่างนะครับ กด done ครับผม พอ done เสร็จปุ๊บ เราก็มาเล่นได้เลยครับ เนี่ยแค่เนี้ย start ขึ้นมาเลยครับ continue มาทดสอบกันเลย เดี๋ยวผมลองอันนี้เลยนะฮะ เปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมา 2 ตัว เปิดกี่ตัวดีเนาะ3ตัวดีไหม เปิดเป็น New Window เลยฮะ ขึ้นมา ดูกันเลยนะครับ ทวีศักดิ์ ภู่ชัย New อีกอันได้ไหม New อีกอันก็ได้ครับ แต่ทวีศักดิ์มันจะมี2ชื่อไม่ได้เนาะเขาไม่ให้เนาะ 396442 ลองดูซิทำได้ไหมแอะไม่ยอมนะฮะให้ใช้อันเดียวนะครับ โอเคไม่เป็นไรอันเดียวก็อันเดียวผมก็กดสตาร์ทได้เลย ผมก็เล่นเลยนะครับตอบได้เลยเล่นไปเลยตอบผิดตอบถูกไม่ว่ากันนะครับอันนี้คือสุ่มให้ดูนะฮะว่ามันเล่นได้นะครับกดมั่วไปเลยนะฮะตอบผิดเยอะแยะเลยไม่เป็นไรนะครับรีบกดนะฮะเอาฟุกถูกอีกนะครับแหมอันนี้ก็จะเป็นโอ้โหถ้าให้เด็กคิดเนี่ยมันนานอยู่นะฮะอันนี้ก็จะหลายนาทีหน่อยนะครับถ้ารีบตอบก็เรียบร้อยเลยข้อสอบฟิสิกส์เนี่ยจริงๆไม่ค่อยเหมาะนะที่จะมาทำเป็น quiz แบบนี้นะฮะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาคิดพอสมควรนะครับมันไม่ใช่คำถามคำตอบที่จะไปได้เร็วอ่ะเดี๋ยวผม end เลยแล้วกันเนาะถือว่าเป็นตัวอย่างนะฮะถือว่าเป็นตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างของการใช้ quiz นะครับแบบที่เร่งด่วนนะต้องไปขอจากคุณครูที่เขาทำไว้อยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมว่ามันอาจจะไม่ตรงนะฮะข้อคำถามพวกเนี้ยเนาะแล้วก็ quiz ตรงเนี้ยนะครับเรากลับมาดูได้มาแก้ไขได้นะครับตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับ